กรมการจัดหางานเตือนไปทำงานต่างประเทศโดยผิดกฎหมายมีแต่เสียกับเสีย รู้หรือไม่ว่าไปทำงานต่างประเทศโดยผิดกฎหมายมีแต่เสียกับเสียดังนี้ค่ะ 1. เสียเวลา เพราะอาจถูกปฏิเสธการเข้าเมืองหากใช้วีซ่าผิดประเภท 2. เสียอนาคต เสี่ยงถูกจับดำเนินคดี โดยที่สถานเอกอัครราชทูตไม่สามารถช่วยเหลือได้ 3. เสียรายได้ เพราะค่าตอบแทนอาจไม่ตรงกับที่นายจ้างโฆษณาไว้ อาจไม่ได้รับค่าจ้างตามที่ตกลง 4. เสียอิสรภาพ เพราะอาจถูกนายจ้างกักขัง ยึดหนังสือเดินทาง และยังถูกบังคับให้ทำงานหนัก 5. เสียสุขภาพ เสียชีวิต เนื่องจากถูกบังคับขู่เข็นทำร้ายร่างกาย หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นหากอยากทำงานต่างประเทศแบบปลอดภัย ต้องไปอย่างถูกกฎหมายนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมการจัดหางานหมายเลขโทรศัพท์สายด่วน 1506 กด 2 ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์